ปูม้าสดสดบรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงจ้ะพี่น้องจ้ะ อืมโดนละแซ่บ อืม อืม สวัสดีจ้ากินกับอัง channel ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อังได้ตำปูม้าสดจ้ะพี่น้องจ้า เผ็ดเผ็ดเดือดเดือดคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าได้ข้าวปุ้นมากับ อืม ได้อัน ปูมามาโลนึงจ้ะพี่น้องจ้า ปูแม่ปูทึกปนกันไป มาจ้ะพี่น้องจ้าแซ่บๆน้ำอ่างมื้อนี้ ปูม้าสดสดบรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงจ้ะพี่น้องจ้า อืม ครับ ไม่ได้กินโดนคักจ้ะพี่น้องจ้า ตำปูมา เห็นสะระแหน่มันงาม จัดมากลับเลย งาม ขอโทษผู้ไปกินดิบด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ของแซ่บแล้วแต่คนมักเนาะขอโทษขออภัยผู้ไปกินดิบเด้อจ้ะพี่น้องจ้า รับชมให้กำลังใจอังคือเจ้าล่ะ อืม ขาปูรุด ไม่ได้กินโดนละแซ่บ อืม อืม ขึ้นดัง อืม คิด น้ำตาแตก อืม <laughs> หอมแดงขึ้นดัง สุดยอดค่ะ เนื้อแน่นๆ อืม มื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ แดดหน่อยๆ ร่มๆ สดสำหรับ เฮาเนาะพี่น้องจ้ะ บ้านไก่ทะเล ได้สดสำนี้คือว่า สุดยอดละ เยี่ยมเยี่ยมค่ะเยี่ยมเยี่ยม อืม เฮ้ยเนื้อมันเต็มดิ แต่หวานมันไม่กินเลย อืม เนื้อมันแน่นดี หวาน อืม เนื้อ พริกคอนดะ อืม ได้อยู่ปูมันนี่ บ่มีกลิ่น สดขาหลุด <laughs> มีใครแก่มา อืม ครับ อืม ตำบันไดก็ว่าผิดหวังจ้ะพี่น้องจ้ะ สุดยอด อืม เนื้อมัน อืม จวดแห้ง คลิปนี้ขอตัวลาแล้วจ้ะพี่น้องจ้าฝากพี่น้องให้กำลังใจอังคือเก่าเด้อด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe จ้ะพี่น้องจ้า ไปจ้าอากาศร้อนๆหนาวๆรักษาสุขภาพสุขุสุขคนนะจ้ะพี่น้องจ้า อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ